อีกหนึ่งพืชผลที่ราคาต่ำเหมือนกันก็คือลองกอง
ใช่ค่ะคือคนภาคใต้นะคะปลูกกันเยอะด้วย
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามีทั้งลองกองก็ตกต่ำยางพาราก่อนนั้นก็ตกต่ำก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้ขายลองกองกิโลกรัมละสองบาท
อืม อ่า ครับ
ถูกมากเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าไปหักทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าคนไปเก็บลองกองค่าเทค่าขนต่างๆตอนนี้เหลือเงินที่ตกมาถึงชาวสวนลองกองจริงๆเนี่ยเพียงแค่ประมาณหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับชาวสวนก็คือว่าเอางี้ละกันถ้าเกิดว่าต้องไปจ้างคนเนี่ยมันจะมีภาระต้นทุนเพิ่มมากขึ้นก็เลยใช้วิธีการคือให้ลูกหลานหยุดเรียนก่อนแล้วก็มาช่วยกันขึ้นลองกองเป็นการลดต้นทุนไปในตัวนะฮะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้นะครับนอกจากตัวของราคาที่มันตกต่ำแล้วมันยังมีต้นทุนหลายอย่างอย่างปกติถ้าเกิดขายลองกองกันเนี่ยขายกันหน้าสวนกิโลกรัมละประมาณหกบาทแต่ว่าในหกบาทตัวนี้มันต้องไปหักตัวของค่าเด็กที่ขึ้นเก็บกิโลกรัมละสองบาทค่าเทอีกประมาณหนึ่งบาทค่าจ้างขนอีกหนึ่งบาทก็ต้นทุนห้าบาทไปแล้วนะฮะ ก็หักลบจากราคาขายหน้าสวนหกบาทจะเหลือถึงชาวสวนจริงๆเพียงแค่หนึ่งบาทอันนี้ยังไม่รวมค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าต่างๆที่บำรุงให้ลองกองเนี่ยมันขึ้นมา ชาวสวนคนหนึ่งครับคุณอุสมานบึงราเหงนะอยู่ที่ยะลาเขาบอกว่า ตอนนี้ฮะต้องให้ลูกๆเนี่ยหยุดเรียนมาก่อนมาช่วยกันขึ้นลองกองเป็นการลดต้นทุนในตัวที่ต้องไปจ้างเด็กขึ้นลองกองกิโลกรัมละสองบาทถ้าไม่อย่างนั้นมีปัญหาอยู่ไม่ได้เพราะว่าราคามาถึงชาวสวนจริงๆแค่บาทเดียว ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็คือคุณสาวีมนาหิงเป็นชาวสวนอีกคนนะฮะแต่ว่าสวนเขาเนี่ยอยู่ไกลเขาปลูกลองกองประมาณสักสิบไร่ครับสวนเขาอยู่ห่างจากชุมชนประมาณสักห้ากิโล ก็ทำให้บรรดาพ่อค้าคนกลางเวลาจะเข้าสวนเนี่ยมันลำบากกดราคาครับเหลือราคาเหมาแค่ห้าร้อยบาทก็ต้องยอมฮะไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยราคาก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ที่สำคัญคือลองกองเนี่ยมันเก็บไม่ได้คือถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้รออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันเน่ามันเสียเงินก็ไม่ได้ห้าร้อยบาทแค่ต่ำก็เอาอยู่ดีฮะ
พูดถึงพ่อค้าคนกลางก็เลยต้องไปถามนะคะตกลงแล้วไปกดราคาเขาแบบนี้ทำได้อย่างไรแล้วก็ราคาทำไมขายถูกได้อย่างนี้นะคะซึ่งพอไปมองของมุมมองพ่อค้าคนกลางนายปอเตะสาเละนะคะพ่อค้าผลไม้อำเภอยี่งอจังหวัดยะลาบอกว่าราคาขายลองกองในตลาดยะลาก็อยู่กิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปด บาทเท่านั้นพ่อค้าก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันทั้งค่าแรงเด็กขนลองกองค่าน้ำค่าข้าวค่าน้ำมันสุดท้ายเหลือกิโลกรัมละหนึ่งบาทในแง่ของความคุ้มก็คงไม่คุ้มแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ
Tahun ni ada banyak mana mek. Rakai tu baik kita ambil baik borong. Kalau hmm, kalau tengok dia tengok pahang kot, tengok buah kot. Hmm. Ha, kalau buah tu nampak okey lebat eh. Banyak kot sikit pun. Tu jual lah ni ale nekok jokok tak dah. Budak dua kok, kereta sekok. Kereta pokok ni. Hmm. Biar le empat kok, lima kok tu lah.
Hmm.
Ha, tu dia tengok orang kan, orang kan naik, ha, lebih banyak kok sikit. Tu kata mari tu, kata tu boleh makan, boleh duduk lah, kata tu. Ada eh learning lah, kata dah. Ujian, nak pergi apa aja. Oh, oh, dak buat dah. <laughs> Boleh kita gaya-gaya kita lah.
Hmm. Ya okey.
Tak boleh lima kok.
Lima kok.
Oh.
Hmm.
Lima kok cabut siap dengan, dengan kereta dengan anak koli, siap. Cuci dah tu.
Hmm. Boleh buat kerja.
Boleh kerja, boleh duduk lah.
Hmm.
ค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะคือเกษตรกรชาวนาได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าเกษตรปรับตัวลดลงนะคะอาจจะต้องไปดูเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของการบูรณะเรื่องความยั่งยืนไม่อย่างนั้นจะเจออย่างนี้ชาวนาก็หรือว่าชาวเกษตรกรก็เอาไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม ฮะ